มาเห็นกันที่นี่นมที่เนียนที่สุดนะครับ
เฮ้ย
นี่
อ่ะ basic นะครับ วนนมก่อน เขย่านิดนึง นี่ลายแรก basic ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อยอดของ ลาย basic ว่าจะต่อยอดได้เป็นลายแบบไหน การ steam นมเหมือนเดิมนะครับ อารมณ์เข้านิดๆวนนมไปให้เนียน อุณหภูมิได้ที่ก็ปิด เช็ดหัว steam เหมือนเดิม เคาะเคาะเหมือนเดิมครับผม แล้วก็จะพอแค่นี้ หัวใจอีกรอบ นี่ นี่ครับ ค่อยๆหยอดลงไป แค่นี้ โอเคครับผม สวัสดีครับ เรามาดูแก้วเล็กกันนะครับ เหมือนเดิม นี่ แก้วเล็กก็ทำได้นะฮะ ค่อยๆฝึกไป เรียบร้อย